สู่แดนสวนมวลมิตรชิดชมหนักหนา พวกเรามา เริงร้องพร้อมทำนองต้องใจ สุข อื่นใด ไม่แม้นมันแดนเกียรติไกร อบอุ่นไป ในสวนกุหลาบเปรมปรี
สวัสดี
เรา
ครับ
ครับ
วันนี้นะครับพวกเรามาจากพรรคสวนกระแสนะครับเบอร์2ผมกีเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
ส่วนผมเนทครับเป็นรองหัวหน้าพรรคครับ
ครับผมภูมิเป็นรองหัวหน้าพรรคครับ
ครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนโยบายให้เพื่อนๆและน้องๆได้ทราบกันนะครับว่าเราเนี่ยกำลังจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูนโยบายที่1กันเลยครับ
อยากแข่งบอลลีกว่ะ สนามก็ มีใครจัดให้วะ มันน้อยว่ะ
คุณนายมีความสามารถอยากแข่งบอลลีกใช่ไหม
ครับพี่
นี่สิ เฮ้ย
เต้นเก่ง อยากโชว์
Y and Z.
Yeah. What about you? I think so.
เต้นเก่งมีความสามารถ เรามีเวทีให้เธอ
แกเป็นไรอ่ะ
เครียดเหรอแกเกรดก็ตกแฟนก็ทิ้งอ่ะทำไงดีวะ
สงสารนี่ดูดิ เฮ้ยคือแบบดีดีอ่ะลองฟัง
ครับ และทั้งหมดนั้นก็เป็นนโยบายที่พวกเราจะทำกันนะครับ เป็นเพียงตัวอย่างนโยบายที่คร่าวๆนะครับ ที่พวกเรากำลังจะทำกัน แล้วก็อยากฝากให้เพื่อนๆนะครับคอยติดตามเราได้ที่เพจสวนฯกระแสนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันต่อไป วันนี้ก็อยากฝากสโลแกนไว้ครับ
สวนฯกระแส
สวนทางสิ่งผิด
กล้าคิดเปลี่ยนแปลง
ไม่แม้นมันแดนเกียรติไกร อบ อุ่นไป ในสวนกุหลาบเปรมปรี